สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาจารย์หนึ่งพยากรณ์ วันนี้เรามาดูดวงกันนะคะ การดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูโดยภาพรวม ไม่เฉพาะเจาะจงกับบุคคลใด บุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ คำทำนายของเราคือการแนะแนวทางคำแนะนำและคำเตือนต่างๆ เพื่อให้ทุกท่านได้พิจารณาในการใช้ชีวิต ไม่ควรนำคำทำนายไปตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในชีวิตนะคะ เราควรน้อมรับแต่สิ่งดีๆ และพลังงานดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิต และสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นควรระมัดระวังและใช้ความคิดอย่างรอบคอบในการดำเนินชีวิตนะคะ ขอให้ทุกท่านมีวันที่ดีและพบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอบคุณที่รับฟังและกดติดตามช่องของเรานะคะ ราศีพิจิก คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน 15 ธันวาคม และสำหรับคนที่มีลัคนาสถิตราศีพิจิก ตามปฏิทินไทยก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ เปิดดวงแม่นยำ เจาะลึกทุกคำตอบกับอ.หนึ่งพยากรณ์ ค่าครูเพียง 300 บาทถามได้ 3 คำถามการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพแก้เคล็ด เสริมดวง ชีวิตปัง บริการของเราไพ่ยิปซีโหราศาสตร์ไทย จุดเด่นของเราทำนายตรงประเด็นครบทุกคำตอบที่คุณอยากรู้แนะนำแนวทางปรับดวงเสริมชีวิตให้ปัง ส่งคำทำนายเป็นไฟล์เอกสาร เก็บไว้อ่านได้ตลอด รีบจองคิวเลย ทักแชทมาที่ Open Chat อ.หนึ่งพยากรณ์สแกน QR Code ด้านล่าง เพื่อจองคิวได้ทันที พร้อมดูดวงทุกวันรับดูดวงวันละไม่เกิน 5 คิวหลังจากส่งวันต่อเดือนปีเกิดเวลาเกิดหากทราบ ใช้เวลาทำนาย 3-5 วัน แล้วส่งผลการทำนายให้คุณ ให้เรานำทางคุณสู่อนาคตที่สดใส
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงชะตาของผู้ที่มีลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนกันยายน 2568 วันนี้อาจารย์หนึ่งพยากรณ์จะพาคุณมาสำรวจเส้นทางชีวิตผ่านการเปิดไพ่ยิปซีในรูปแบบ Celtic Cross Spread ที่จะเผยให้เห็นทั้งปัจจุบันอดีตอนาคตรวมถึงสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจคุณไพ่ใบแรกมหาดเล็กถือไม้เท้า Page of Wands พลังงานของคุณในเดือนนี้เต็มไปด้วยไฟแห่งการเริ่มต้นเหมือนเด็กหนุ่มที่เพิ่งก้าวเข้าสู่โลกกว้างเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นคุณอาจรู้สึกอยากลองทำสิ่งใหม่ๆทดลองเส้นทางที่ไม่เคยไปมาก่อนแต่ความรู้สึกนี้อาจยังไม่นิ่งนักเป็นเพียงความกระตือรือร้นชั่วคราวคำถามที่คุณควรถามตัวเองคือสิ่งนี้คือสิ่งที่ฉันอยากทำจริงๆหรือแค่อยากลองไปวันๆเรื่องงานคุณอาจได้รับมอบหมายงานใหม่หรือมีโอกาสให้เรียนรู้สิ่งที่ท้าทาย ส่วนเรื่องการเงินมีเข้ามาให้ใช้แต่เก็บไม่ค่อยอยู่ต้องหักห้ามใจ ความรักคนโสดมีเกณฑ์ได้รู้จักใครใหม่แต่ความสัมพันธ์อาจยังไม่มั่นคงคนมีคู่ต้องระวังความเฉยชาไพ่ใบที่2เทพแห่งความตายเดธนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ บางสิ่งในชีวิตคุณอาจถึงจุดสิ้นสุดเพื่อเปิดทางให้สิ่งใหม่เข้ามา บางครั้งอาจเป็นการสิ้นสุดความสัมพันธ์การงานที่สะดุดหรือค่าใช้จ่ายกระทันหันที่ทำให้คุณเครียดแต่จงจำไว้ว่าการสิ้นสุดไม่ใช่ความพ่ายแพ้แต่คือการเริ่มต้นใหม่ที่กำลังรอคุณอยู่หากผิดหวังเรื่องความรักหรือรู้สึกไม่มั่นคงกับงานที่ทำอยู่ ขอให้ใจเย็นและรอเวลาเพราะทุกการปิดประตูย่อมมีอีกบานที่พร้อมจะเปิด ไพ่ใบที่3 The Magician เทพแห่งการสื่อสารและมายากลพลังงานแห่งการสร้างสรรค์กำลังห้อมล้อมคุณ คุณมีทักษะมีไอเดียและมีความสามารถที่จะเปลี่ยนสถานการณ์ที่ติดขัดให้กลายเป็นโอกาสทองไพ่ใบนี้บอกว่าคุณจะมีโอกาสเริ่มสิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นงานโปรเจกต์หรือการเรียนรู้เพิ่มเติมหากคุณอยากพัฒนาตัวเองเช่นการเรียนภาษาการเพิ่มทักษะเฉพาะทางจงลงมือเลยเพราะมันจะกลายเป็นกุญแจที่เปิดเส้นทางใหม่ๆให้กับคุณการเงินจะคล่องขึ้นความรักหากคาดหวังน้อยลงมองคู่ครองเหมือนเป็นเพื่อนที่เข้าใจกันคุณจะพบความสุขที่แท้จริงไพ่ใบที่4-7เหรียญอดีตที่ผ่านมาบอกชัดว่าคุณคือคนที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆคุณอดทนทำงานหนักและเริ่มเห็นผลลัพธ์แม้จะช้าแต่มั่นคงเหมือนการปลูกต้นไม้ที่ต้องใช้เวลาในการเติบโตการเงินของคุณก็เช่นกันเริ่มมีรากฐานมั่นคงแม้ยังไม่มั่งคั่งแต่ก็ไม่ขาดมือไพ่ใบที่5-3เหรียญนี่คือบทเรียนจากอดีตคุณได้ใช้ความพยายามจนได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างบางคนอาจได้รับคำชมได้เลื่อนตำแหน่งหรือมีรายได้เสริมเข้ามาคุณเริ่มตระหนักว่าความสำเร็จไม่ได้มาเพราะโชคแต่เพราะความสามารถที่คุณสร้างขึ้นเองไพ่ใบที่6เทพีจักรพรรดินี The Empress อนาคตที่รอคุณคือความอุดมสมบูรณ์ผู้ใหญ่หรือเจ้านายในที่ทำงานจะเข้ามาช่วยเหลือส่งเสริมคุณให้ก้าวหน้าสำหรับใครที่โสดมีโอกาสได้เจอใครบางคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรงแต่ก็ต้องพิจารณาให้ดีว่าเขาคือคนที่คุณอยากฝากอนาคตด้วยจริงหรือไม่ ไพ่ใบที่7-1ดาบ Ace of Swords คำแนะนำคือจงเข้มแข็งแม้ปัญหาจะหนักหนาแต่ความชัดเจนและการตัดสินใจที่เด็ดขาดจะนำคุณไปสู่ชัยชนะไพ่ใบนี้ยังบอกด้วยว่าคุณต้องเผชิญหน้าความจริงอย่าหลีกเลี่ยงเพราะความกล้าจะเปลี่ยนเกมให้คุณไพ่ใบที่8-5เหรียญสภาพรอบตัวอาจทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวเพื่อนร่วมงานไม่เข้าใจครอบครัวไม่ช่วยเหลือมากนักคุณอาจเหนื่อยกับการต้องสู้เพียงลำพัง แต่ขอให้จำไว้ว่าแม้คุณจะรู้สึกเหมือนถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวแต่ความเข้มแข็งภายในจะเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดไพ่ใบที่9 The Devil เทพแห่งอบายมุขในใจคุณเต็มไปด้วยความอยากความทะเยอทะยานและแรงดึงดูดจากสิ่งยั่วยวนไพ่ใบนี้เตือนให้ระวังการยึดติดกับสิ่งที่ไม่ควรเช่นความสัมพันธ์ที่เป็นพิษอบายมุขการพนันหรือความอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุดคุณต้องถามตัวเองว่า สิ่งที่ต้องการนั้นเติมเต็มใจจริงๆหรือแค่หลอกให้คุณวิ่งตามไปเรื่อยๆไพ่ใบที่10-7ถ้วย บทสรุปของเดือนนี้คือความสับสนคุณอาจเผชิญกับหลายทางเลือกทั้งงานการเงินและความรัก จนไม่รู้จะตัดสินใจอย่างไรไพ่ใบนี้เตือนให้คุณใจเย็นและมองภาพรวมให้รอบคอบก่อนเลือกเพราะการรีบเร่งอาจทำให้พลาดในสิ่งสำคัญ สุดท้ายนี้อย่าลืมว่าไพ่ยิปซีคือเพียงกระจกสะท้อนพลังงานชีวิตคุณคือคนที่จะกำหนดอนาคตของตัวเองคำทำนายนี้คือแผนที่แต่คนที่จะเดินไปตามเส้นทางคือตัวคุณเองจงเลือกด้วยหัวใจและเดินไปอย่างมั่นคงขอให้เดือนกันยายนนี้เต็มไปด้วยพลังบวกโอกาสใหม่ๆและความสุขที่แท้จริงค่ะ
การร่วมสนุกกับช่องอ.หนึ่งพยากรณ์ เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆนี้กดติดตามและกดกระดิ่งช่องอ.หนึ่งพยากรณ์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่กดถูกใจคลิปวิดีโอของอาจารย์คอมเมนต์ใต้คลิปบอกความรู้สึกหลังดูดวงตรงหรือไม่ตรงแบ่งปันความรู้สึกหรือคำแนะนำที่อยากส่งถึงอ.หนึ่งพยากรณ์ รางวัลพิเศษทุกเดือนอาจารย์จะสุ่มผู้โชคดี 3 ท่านรับรางวัลสุดพิเศษพยากรณ์แบบส่วนตัวฟรีถามได้ 3 คำถามครอบคลุมทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ร่วมสนุกได้ทุกเดือนอย่าลืมมาลุ้นเป็นผู้โชคดีด้วยกันนะคะขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขค่ะ อาจารย์ขอจบการทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากชอบ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยนะคะ และคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอาจารย์นะคะสำหรับใครที่อยากจะพูดคุยกับอาจารย์ หรือว่ามีคำถามอะไรสามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคำทำนายที่ได้รับจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณในการใช้ชีวิตนะคะ อย่าลืมให้ความสำคัญในการรักษาความสมดุลและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในทุกด้านของชีวิต หวังว่าคุณจะมีโชคลาภและสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ อย่าลืมรักษาความสมดุลในชีวิตและไม่ควรกังวลในการเปลี่ยนแปลงเพราะความเปลี่ยนแปลงอาจเป็นสิ่งที่ดีและนำความสำเร็จมาให้กับคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ ขอให้คุณโชคดีในทุกๆเรื่องและมีความสุขในชีวิตทุกวันค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีค่ะ